สวัสดีครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะหลายคนก็คงกังวลเรื่องความมั่นคง วันนี้เราเลยจะมาคุยกันครับถึง 5 ทักษะสำคัญที่จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาท้าทายนี้ไปได้
เป็นทักษะที่เรียกว่าจำเป็นเลยนะคะ ไม่ใช่ทางเลือก เหมือนเป็นเกราะป้องกัน แล้วก็เป็นเครื่องมือสร้างโอกาส ในโลกที่มันไม่แน่นอนแบบนี้ค่ะ
ครับ ทักษะแรกที่แหล่งข้อมูลเราพูดถึงเนี่ยก็น่าสนใจมาก คือการไม่ตกเป็นเหยื่อข่าวลวง โดยเฉพาะข่าวเศรษฐกิจที่มันชอบปลุกความกลัวเราเหลือเกิน
ใช่เลยค่ะ คือในคลิปเขายกตัวอย่างเรื่องข่าวลือแบงก์จะล้มอะไรแบบเนี้ยคนก็ตกใจ ตื่นตระหนก แห่ไปถอนเงิน ทั้งๆที่มันอาจจะไม่มีมูลความจริงเลย กลายเป็นว่าความเสียหายเนี่ยมันเกิดจากความตื่นตูม ไม่ใช่ปัญหาของแบงก์จริง ๆ การเสพข่าวโดยไม่กลั่นกรองนี่อันตรายมากนะคะ ต้องรู้จักตั้งคำถาม ต้องแยกแยะข้อเท็จจริงกับความเห็น
อือหือ
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าใครได้ประโยชน์จากข่าวนี้
ครับ ก็คือต้องมีสติเลือกแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ใช้ข่าวเป็นข้อมูลตัดสินใจ ไม่ใช่ให้ข่าวมันสั่งเรา
ถูกต้องค่ะ ด่านแรกเลยค่ะ
ซึ่งพอเรามองข่าวแบบเข้าใจแล้วเนี่ย มันก็น่าจะเชื่อมโยงไปทักษะข้อ 2 ที่เขาเน้นเหมือนกันคือการวางแผนสำรอง โดยเฉพาะเรื่องรายได้
ใช่ค่ะ โลกมันไม่แน่นอนจริง ๆ งานประจำอย่างเดียว อาจจะไม่พอแล้ว ในคลิปมีตัวอย่างเปรียบเทียบนะคะ คนสองคนที่โดนเลิกจ้างพร้อมกัน คนหนึ่งที่แบบไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย ชีวิตอาจจะเคว้งไปเลย แต่อีกคนหนึ่งที่อาจจะเคยมีรายได้เสริมเล็ก ๆ น้อยๆทำออนไลน์อะไรไว้บ้าง เขาอาจจะพอมีทางไปต่อ หรือบางทีพลิกวิกฤตตรงนั้นเป็นโอกาสใหม่ได้เลย เพราะมีการเตรียมตัว
โห เห็นภาพชัดเลยครับว่าแค่มีแผนสองเล็กๆ มันก็สร้างความแตกต่างได้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเนาะ แต่เป็นเรื่องความรู้สึกข้างในด้วย ความมั่นคงทางใจ
ใช่ค่ะ เริ่มเล็กๆก็ได้ค่ะ ใช้เวลาว่างค่อยๆ สร้างไป
ครับ จากเรื่องภายนอก มาดูเรื่องภายในกันบ้าง ทักษะที่ 3 คือการสร้างระบบชีวิต อยู่น้อยแต่พอเพียง ฟังดูเหมือนประหยัดจังนะ แต่จริง ๆ มันลึกกว่านั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ คือมันไม่ใช่การประหยัดเพราะโดนบังคับ หรือเพราะไม่มีทางเลือกนะคะ แต่เป็นการเลือกที่จะมีชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีสติ รู้ว่าอะไรจำเป็นจริง ๆสำหรับเรา อะไรคือคุณค่าที่เราให้ความสำคัญ แล้วก็ตัดสิ่งฟุ่มเฟือยที่มันไม่ใช่คุณค่าแท้จริงออกไป
อือฮึ
เช่น ลดหนี้ที่ไม่จำเป็น หรือเลือกรถมือสองแทนรถหรูอย่างในคลิปยกตัวอย่าง
อ๋อ ครับครับ
พอเราตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป เราก็อาจจะมีเวลา มีเงินเหลือไปทำอย่างอื่น แล้วก็มีความสุขสงบจากข้างในมากขึ้นด้วยค่ะ
การเลือกรถมือสองนี่ตัวอย่างดีเลยครับ มีเงินเหลือไปต่อยอดได้ ชีวิตอาจจะมั่นคงกว่าระยะยาวโดยซ้ำ
ใช่ค่ะ เป็นการเลือกอย่างฉลาด
ทีนี้ การจะปรับชีวิตแบบนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องมีทักษะอีกอย่างมารองรับ คือข้อ 4 ความสามารถในการอยู่กับความไม่แน่นอน เพราะชีวิตมันไม่ค่อยเป็นไปตามแผนไปเป๊ะหรอก
จริงค่ะ อันเนี้ยสำคัญมาก คือมันไม่ใช่การยอมแพ้หรือว่าไม่มีเป้าหมายนะคะ แต่มันคือความยืดหยุ่นทางใจ การยอมรับความจริงว่า เออ ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ พอเจอเรื่องไม่คาดฝัน ก็ฝึกใจให้สงบ ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษสถานการณ์จนเกินไป ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ แต่ไม่จมอยู่กับมันนาน
ครับ เหมือนการฝึกสติเนาะ การอยู่กับปัจจุบัน การขอบคุณสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ รอบตัว พวกนี้ก็น่าจะช่วยให้ใจเรานิ่งขึ้น ไม่แกว่งไปตามสถานการณ์ง่าย
ใช่เลยค่ะ ช่วยได้มากจริง ๆ
ๆ แล้วก็มาถึงทักษะสุดท้ายครับ ข้อ 5 แม้จะเตรียมตัวดีแค่ไหน บางทีก็อาจจะล้มเหลวได้ หรือต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ ทักษะนี้คือความกล้าที่จะเริ่มใหม่
ค่ะ พลังมันมาจากข้างในเลยนะคะ คือความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ที่มันไม่ผูกติดกับตำแหน่งหน้าที่ หรือว่าทรัพย์สินเงินทอง พอมองแบบนี้ความล้มเหลวก็เป็นแค่บทเรียน เป็นข้อมูลให้เราปรับปรุง ไม่ใช่จุดจบ การไม่มีอะไรจะเสียบางทีมันคือข้อได้เปรียบนะ คือเราจะคล่องตัวกว่า พร้อมจะลองอะไรใหม่ ๆ ได้มากกว่า
คนตกงานเหมือนกัน คนหนึ่งมัวแต่เสียใจจมอยู่กับอดีต อีกคนลุกขึ้นมาทำอะไรเล็ก ๆ ทันที ผลลัพธ์มันต่างกันแน่
ใช่ค่ะ ความกล้าตรงนี้เลย ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะคะ แต่คือลงมือทำไปทั้งๆที่ยังกลัวนั่นแหละ ความล้มเหลวบางทีมันก็แค่ป้ายบอกทาง ว่าให้เราลองไปทางใหม่ดู อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้
ๆ ครับผม
สรุปแล้วทักษะทั้ง 5 ข้อนี้ตั้งแต่รู้ทันข่าว มีแผนสำรอง ใช้ชีวิตพอเพียง อยู่กับความไม่แน่นอนได้ แล้วก็กล้าเริ่มใหม่ มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่เป็นการสร้างความแข็งแกร่งจากข้างในจริง ๆ เพื่อให้เราพร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เติบโตได้ในทุกสถานการณ์
เป็นจุดทักษะที่สำคัญมากจริง ๆ ครับในยุคนี้ คำถามทิ้งท้ายที่อาจจะชวนให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ก็คือจาก 5 ทักษะเนี้ยมีข้อไหนที่เราอาจจะต้องเน้นเป็นพิเศษ หรือข้อไหนที่จำเป็นเร่งด่วนสำหรับเราตอนนี้ แล้วเราจะเริ่มฝึกฝน หรือเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง เพื่อสร้างความมั่นคงในแบบฉบับของเราเองครับ